เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ หลังลงเวทีหมอลำมาทำธุรกิจตัวเองพักใหญ่สำหรับพระเอกหมอลำหล่อเสียงมีเสน่ห์นุกเกอร์กฤษกรล่าสุดได้ข่าวว่าเจ้าตัวเตรียมคัมแบ็กเวทีหมอลำอีกครั้งและเปิดตัวครั้งแรกบนเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ใจกลางกรุงลูกทุ่งสแควร์ด้วยค่ะ
ดีใจครับผมเพราะว่าเป็นครั้งแรกของผมที่มาลูกทุ่งสแควร์เลยนะครับถือว่าเป็นช่วงที่ห่างหายจากวงการไปนานเพราะว่าผมได้มาเปิดทำธุรกิจแล้วก็มาครั้งแรกถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในการที่จะกลับมาเป็นศิลปินเลยครับผมตอนนี้ผมทำธุรกิจส่วนตัวครับซึ่งเปิดเป็นร้านอาหารกับดนตรีสดชื่อว่าร้านโรงเหล้านวมินทร์มหาชนนะครับตอนนี้แล้วก็ หลายๆคนก็ ยังอยากเชียร์ให้ไปขึ้นเวทีหมอลำอยู่ครับตั้งใจว่าจะไปฤดูกาลนี้แต่ว่า ในวงการหมอลำนะที่มองว่าก็คือผมไม่อยากไปขึ้นกลางฤดูกาลนะครับก็เลยคิดว่าต้องรอไปฤดูกาลหน้าก่อนสำหรับฤดูกาลนี้ก็ ร้องเพลงแล้วก็รับงานอีเวนต์ก่อนครับผม
แล้วมีวงหมอลำใหญ่ๆติดต่อมาเยอะไหมฮะ
มีครับมีวงใหญ่ๆติดต่อมาเยอะครับผมยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับก็มีคุยบ้างอยู่นะครับก็คุย ว่าจะมีลักษณะการที่แบบให้เราไปร่วมงานในรูปแบบไหนรูปแบบงานแบบไหนอันนี้ก็ค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งส่วนที่ผมอยากจะกลับไปเวทีหมอลำเพราะว่า แฟนเพลง เท่านั้นเลยครับที่ยังคอยติดตามให้กำลังใจแล้วก็คอยเชียร์ผมอยู่อยากให้นุกเกอร์กลับไปเป็นศิลปินบนเวทีหมอลำอีกครั้งอันนี้คือกำลังใจที่ผมอยากกลับไปมากๆครับไม่มีสิ่งอื่นใดแล้วครับซิงเกิลผลงานเพลงจะมีแน่นอนครับผมก็เลยใช้เวทีลูกทุ่งสแควร์ครับเป็นเวทีตั้งต้นที่ผมจะกลับมาเป็นศิลปินแบบเต็มตัวเหมือนเดิมแล้วครับ ก็ฝากติดตามซิงเกิลในรอบต่อไปด้วยกันแล้วกันนะครับผม
ใครที่เป็นแฟนหมอลำนุกเกอร์กฤษกรอยู่แล้วก็รอติดตามผลงานกันได้เลยนะจ๊ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่งติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย